เทพทุกพระองค์มาประทับในมณฑลพิธีแล้ว บัดนี้ท่านทั้งหลายฟังประกาศเทวดาหรืออาศิรวาท พิธีไหว้ครูบูชาพระอัคนีเทพมหาบุรพาจารย์ของอาจารย์สัญลักษณ์และคณะ พี่ออสพลุสุโขทัยทั้งหลายณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันอาทิตย์ขึ้นเก้าค่ำเดือนหกปีมะโรง ในราชาฤกษ์ต่อด้วยสมโนฤกษ์ นักษัตรที่แปด สวมชีพสวมเดชะนมัสการพระโลกนาถจอมมุนิน เหล่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นมีความเคารพ ขอพระราชทานวโรกาสประกาศแก่ทวยเทพทั้งหมดทุกชั้นฟ้า อันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าขอปราชลีแทบบัวบาทแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นโลกนาถจอมไตรภพ ด้วยความน้อมนบหาประมาณไม่ได้ในธรรม ทรงแสดงให้ศาสนิกชนน้อมนำสู่นฤพาน ปราบเสียสิ้นซึ่งกิเลสตัณหาประหาร ดำรงในพระอริยสัจมิให้ประมาทมัวเมา ขอเดชะอำนาจแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพุทธบารมี และนับจากมหาศิวะผู้เป็นเจ้าฟ้า จงเสด็จเป็นประธาน มหาวิษณุนารายณ์ผู้ทรงปราบมารอภิบาลโลกขจัดเสียซึ่งโพยภัย และเหล่าเทพเจ้าในชั้นปรมัตมัน ทั่วทุกช่องจักรราศี ในชั้นอรูปพรหม รูปพรหมช่อชกามาพจร สวรรค์ เทพบุตรเทพอัปสรคุธากินนรอินทรีคนทันและนาคราชอีกทั้งพ่อปู่หลักเมือง พ่อปู่ผาแดง พ่อปู่ผาดำ พระกระพุงผีเทวีผู้ยิ่งใหญ่ รักษาแนวสไลเขาเขินณเขาหลวงพนมเพลิงและทุกพระองค์ที่รักษาเมืองนี้เที่ยงเมืองนี้ดี สมนามสุโขทัย จะขอประกาศให้ทราบว่าวันนี้ เราข้าพระพุทธเจ้าได้ตั้งจิตเจตจำนงบำบวงไหว้ดีพรีถูกตามแบบจารีตโบราณถวายแด่ครูบาอาจารย์อันมีองค์พระอัคนี ผู้เสมือนองค์ครุของคณะพรุชาวสุโขทัย เทพผู้ทรงเดชศักดาทรงอเนกอนันต์ บันดาลดลให้พระอัคนีเฉิดฉายโชตนาต้องตาถวยชน เพื่อเป็นหลักชัยให้อาจารย์สัญลักษณ์และคณะออดพระสุโขทัย และทุกท่านที่มาณที่นี้ให้พรั่งพร้อมด้วยความสุขความเจริญความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงาน ให้พ้นจากภัยพานและอุปัทวอันตรายทั้งหลายขออย่าให้มากลับกลาย ในสุภฤกษ์มงคลสำคัญครานี้เหล่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงพร้อมกันทำบายสีธูปเทียนทองมาลัย และเครื่องบำบวงถูกต้องตามตำราเพื่อการสักการะบูชาองค์เทพไทยเทวา ขอให้จงสำเร็จผลเป็นนิมิตมงคล โอมขอให้ธาราแห่งเทวธรรมแห่งองค์พระอัคนี แผ่กฤษดาให้สถานที่แห่งนี้พ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยแคล้วคลาดจากสิ่งร้ายได้พร้อมในลาภยศสุขสรรเสริญ เจริญในทรัพย์สินตามแต่จักปรารถนาทุกสิ่งอัน โอมขอให้การบำบวงการกระทำการนี้จงเพิ่มพูนสรรพสิ่งตามสัจจาธิฐาน ธนสารสมบัติงอกงามดุจถั่วงาเกียรติศักดิ์ฟุ้งเฟื่องดุจสุคน สำเร็จที่เดชสำเร็จที่ผลด้วยนะโมพุทธายะเทินสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพกัมมังประสิทธิเมสัพพสิทธิภวันตุเต ขอเพลงเทวาประสิทธิ์